สิบ ลูกคนดังนักแสดงตามรอยพ่อแม่พาเหรดสู่วงการแฟชั่นบันเทิง เริ่มกันที่ทิกเกอร์ อชิระ ปานพุ่ม หนุ่มน้อยวัย สิบเจ็ด ลูกชายคนเดียวของศิลปินนักร้องนักดนตรีสายร็อก แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม กับนักร้องนักแสดงสาวมากความสามารถ นิโคลเทริโอ อีตัน ศักดิเดช ศศิประภา ลูกชายคนเล็กวัย สิบเก้า ปี ของนักแสดงสาวฮอตในอดีต หมิว ลลิตาปัญโญภาส เป็นหนุ่มน้อยนายแบบหน้าใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในแวดวงสังคมและแฟชั่น แอลลี่-อชิรญา นิติพน สาวน้อยมากความสามารถวัย สิบแปด ปี ลูกสาวคนเดียวของอ่ำอมรินทร์นิติพล และจอย อัจฉริยา อังคสุวรรณสิริ โดยเพลง Boys Like You ของแอลลี่ มียอดวิวเกินกว่า สามจุดสอง ล้านวิวไปแล้ว เซย่า-ณิชฏา ทองเจือ ลูกสาวคนโตวัย สิบเจ็ด ปีของพีทกับเจงวิไลลักษณ์ทองเจือ เคยเดินสายประกวดร้องเพลงมาหลายเวที แถมยังเคยเรียนเดินแบบกับซูเปอร์โมเดลของไทยมาแล้ว มิย่า-พิชชา ทองเจือ สาวน้อยวัย สิบหก ลูกสาวคนรองของพีทกับเจง น้องสาวของเซย่า เธอมีความสามารถเป็นทั้งนักร้อง นักเต้น นางแบบและนางเอกภาพยนตร์อีกด้วย เจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์ ลูกชายคนเก่งวัย ยี่สิบเอ็ด ของนักร้องนักแสดงและนักเจ็ตสกี เจเจตรินวัฒนศิลป์ กับนักแสดงสาวสวย ปิ่นเกตมณี ที่ถอดแบบคุณพ่อมาเกือบทุกกระเบียดนิ้ว ตั้งแต่หน้าตารูปร่างความสามารถในการร้องเพลง เต้นเล่นดนตรีและการแสดง ปราง ปรางศินีวีรวรรณ สาวน้อยคนเก่งได้อย่างใจคุณพ่อผู้กำกับละครเวทีชื่อดัง บอย ถกลเกียรติวีรวรรณ และคุณแม่ปริม เธอเคยมีทั้งผลงานการแสดงทั้งละครเวทีและละครทางโทรทัศน์ เน็ต เน็ต เขมโยธิน ลูกชายคนโตของอดีตสองนักแสดงมากฝีมือ คุณพ่อน็อต นุติ เขมโยธิน กับคุณแม่กวางกมลชนก ยิ่งโตยิ่งถอดแบบความหล่อจากคุณพ่อเต็มๆ และน้องเน็ตชอบเล่นดนตรีทั้งไทยและสากล หยดน้ำ ณัฐดาพร นิวาสวงศ์ ลูกสาวคนสวยของขวัญ ขวัญฤดี กับปู้อนุวัฒน์ นิวาสวงศ์ สวยขนาดนี้ เธอเคยเป็นหนึ่งในผู้นำเชียร์ลีดเดอร์ของจุฬา และเคยมีผลงานการถ่ายแบบโฆษณาและแสดงละครมาแล้ว เจสซี่ เมฆ เมฆวัฒนา หนุ่มหล่อสไตล์ลูกครึ่งวัย ยี่สิบแปด ของเทียรี่ เมฆวัฒนา กับนักแสดงสาวสวย อุทุมพรศิลาพันธ์ มีความสามารถในการร้องเพลง เล่นดนตรี และการแสดงเหมือนคุณพ่อและคุณแม่